สวัสดีครับผม สวัสดีกันตอนแรกๆครับผมพี่น้องมื้อนี้บ่าวโจ้พาพี่น้อง มาใส่ตุ่มเอียนครับผม เป็นหนองสระที่เพิ่นเลี้ยงปลาแต่ก่อนพี่น้อง ซุมื้อนี้เป็นดง เดี๋ยวเราจะมาลองใส่เบิ่งพี่น้อง ก็เห็นหมู่เพิ่นมาใส่อยู่ แต่บ่ฮู้เพิ่นได้บ่พี่น้อง มาซ้ำเก่าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นไม้นี่ละนี่ ไม้น้องสระ บ่อปลาเก่า เหยื่อหอยครับผม ทุบมาเรียบร้อย ใส่สองสามหัวพริกกับพ่อพี่น้อง นี่บ่อยู่ใส่มากับประมาณนี้ นี่ มื้อนี้ก็10หลังคือเก่าครับผม10หลังคือเก่า มาเบิ่งนำกันครับผมว่า เป็นยังไงอ่ะเอาไปใส่กันเลยครับผม มาใส่เบิ่งกันหลังแรกครับผมพี่น้อง นี่ คือ ถ้าใส่แบบไม้มันเป็นแปลนแบบนี้เขาต้องมี ลักซักไว้เนาะพี่น้องเนาะ มีไม้เสียบไว้ เพราะว่าอันนี้ตุ่มเฮามันสิล่มพี่น้องอ่ะ ยังพกไว้จังไรครับผม เพราะมันโล่งนะ เศษไม้นี่แหละครับผม เรียบร้อยครับผมหลังแรก นี่ มันเป็นไม้โล่งๆมันบ่ค่อยมีหญ้าปานใดเฮาก็เซตแบบนี้แหละครับผมพี่น้อง อ่ะ ไปเบิ่งอีกหลังหนึงครับผม มาเบิ่งกันอีกหลังหนึงครับผมพี่น้อง มาเบิ่งกันอีกหลังหนึงได้เนาะ บ่โจเตรียมพื้นที่ไปแล้ว มันสิไกลแน่จังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมันสิไกลแน่จังหน่อยอาจจะบ่ได้ยินเสียงบ่โจเนาะ ก็สิประมาณนี้ครับผมพี่น้อง นี่ครับผม เดี๋ยวบ่าวโจ้ขอใส่ไปเรื่อยกันพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาพ้อกันตอนยามพี่น้อง จะมาลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่หมานกับหมายนี่ ขอลุ้นกันตอนเช้าครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีกันตอนสายๆ ครับผมพี่น้อง แดดออก อย่างกล้าเลย อย่างแฮง มายามตุ้มเอี่ยนตุ้มปลาไหลกันครับผม มาเบิ่งหลังแรกที่เฮาใส่เมื่อวานครับผม โอ้ หมานบ่เนาะ เป็นเบาๆ พี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันครับผม ลุ้นพี่น้อง ลุ้น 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 โอ้โห กะปูสามตัว <laughs> หลังที่สองพี่น้อง หลังที่สอง ตู้ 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 เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งเอา ช็อตเด็ด ช็อตเด็ดพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง โอ้โห โอ้โห พี่น้อง โอ้โห จักตัวนี่พี่น้อง สองตัวพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง ป๊าด เบิ่งเอาพี่น้อง หนองเลี้ยงปลาเก่าพี่น้อง หลังสองจัดแล้วครับผม มาแล้วพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง โอ้ย หลังสองเท่านั้นได้พี่น้องนี่ หลังสองเท่านั้น โอ้ หมานแล้วครับผม โอ้ เหลืองอุยหุยครับผม ไปกันต่อครับผมพี่น้อง ไปกันต่อ หลังที่สามครับผมพี่น้อง ที่สาม อยู่ลึกแน่จังเลยพี่น้องตัวนี้ ลุ้นพี่น้อง ลุ้น ลุ้น โอ้โห มีแต้มครับผม พี่น้อง เบิ่งเอา หมานครับผม หมาน หมานแล้ว โอ้โห ไซส์นี่สุดยอดครับผมพี่น้อง ไซส์นี่สวยงามครับผม นี่แค่หลังที่สามเองพี่น้อง หมายเฮา หมายเฮา หมายเด็ด โอ้โห จัดไปครับผมพี่น้อง จัดไป เบิ่งเอา โอ้โห เหลืองอุยหุยอีกแล้ว ไปต่อครับผม นี่พี่น้อง โอ้โห หมานละเช้านี่ครับผม สุดยอดมากกับหมายเฮา หมายเด็ด หมายปลานี่พี่น้อง สระหนองปลาเก่า ปลาหกขึ้น โอ้ หมาน สุดยอดแล้ว เช้านี่ ไปกันต่อครับผม อีกหลังครับผม หลังหนึ่งครับผม ลุ้นกันพี่น้อง ลุ้นกันครับผม โอ้ย โบเบ บ่มีหยังเข้าเลยพี่น้อง หลังนี่ เบิ่งหลังนี่ครับผมพี่น้อง ง่าดันเลยพี่น้องนี่ ง่าดันเลย บ่าวโจ้ใส่แบบสนิทเลยได้หมู่บ้านนี่ ง่ามันดันเลย มาลุ้นกันครับผม นี่ ใส่หมู่บ้านนี่ เอาใส่สนิทกับตัวนี้เลยนี่ โอ้ย เอาอีกแล้ว อีกสองแต้มครับผม หมาน หมานครับผม โอ้โห หมานครับผม หมาน นี่ อีกสองแต้มครับผมพี่น้องนี่ โอ้ ใส่สวยครับผม ใส่สวย โอ้ย สวยงามดี สวยงามแล้ว ไปกันต่อครับผม อีกหลังนึงครับผม ตัวนี้เป็นเงียบๆ พี่น้อง เป็นเงียบๆ ตัวนี้ ลุ้นพี่น้อง ลุ้น ลุ้น โบเบครับผม บ่มีครับผม อีกหลังนึงครับผม ที่ข้างทางเลย ปูมาแล้วนี่ โอ้ โบเบพี่น้อง โบเบครับ หลังนี่ มีปูสองตัว นี่อีกหลังนึงครับผม เป็นหนองสระฮ้างพี่น้อง ปลาหกเลย เฮาก็ใส่เลาะหิมมันนี่ละ คือเงียบแท้ เบาพี่น้องเบา โอ้ มาแล้ว หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มที่ตัวใหญ่ มีแต้มน้อยนำครับผมพี่น้อง เห็นบ่ มีแต้มน้อยๆ นำ ตัวน้อยเฮาก็สิปล่อย เฮาก็สิเอาแต่ตัวใหญ่ อ่ะ เรียบร้อยพี่น้อง เหลืออีกสองหลัง อีกสองหลังพี่น้อง อีกสองหลัง ตัวนี้อยู่ฟากป่าพุ้นครับผม แดดส่องนี่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามื้อนี้มามันกะสายแหน่จักหน่อยครับผม อยู่ในป่านี่ นี่หลังหนึ่งครับผม ฝั่งนี้ เมื่อกี้ได้มาจากพุ่น มาลุ้นกันพี่น้อง ลุ้นกัน โอ้ หนึ่งแต้มครับผม หนึ่งแต้ม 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 ใส่สวยอยู่ นี่ หนึ่งแต้มครับผม นี่ข้างใน นี่สวยงาม สวยงามอยู่ครับผมพี่น้อง นี่แจ๋วครับผม หลังสุดท้ายครับผม นี่หลังสุดท้าย สุดท้าย สุดท้าย นี่พี่น้อง สุดท้ายอยู่นี่ เป็นไงล่ะ โอ้ คือเบาแท้ เงียบกริบครับผม มีกะปูน้อยตัวหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเราไปรวมกันอยู่หม่องเฮาไอ้จอดรถพี่น้อง นี่ ไปครับผม อ่ะ เฮาก็มาถึงรถแล้วพี่น้อง นี่ ตุ้มเฮา 10 อัน 10 หลังพี่น้อง โอ้ย อยู่บนอีกสองหลัง หันเก็บมา เดี๋ยวเก็บมาแล้วเฮาจั่งเมือเทกันเบิ่งอยู่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ไปพ้อกันอยู่เฮือนครับผม มาถึงบ้านแล้วครับผม นี่ 10 อัน เข้าห้ากะปู เข้ากะปูหลังหนึ่งพี่น้อง เข้ากะปูหลังหนึ่ง นี่ ตอนแรกก็เอี้ยน เอี้ยนห้าหลัง อ่ะ มาลุ้น มาเบิ่งนำกันครับผมพี่น้อง มาเบิ่งไซส์ อ่ะ เบิ่งกันเลยครับผม อ่ะ มาเบิ่งกันเลยครับผม ใหญ่พอที่ อ่ะ เบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง นี่ นี่ สองแต้มครับผม สวยๆ เลย สองแต้มที่สวย สองแต้มที่สวย อ่ะ มาเบิ่งกันอีก มาเบิ่งกันอีกพี่น้อง มาเบิ่งกันอีก ตัวนี้ตายบ่พี่น้อง ตัวนี้ โอ้ บ่ตาย แต่ก็ไซส์สวยอยู่ สามแต้มแล้วครับผม สามแต้ม สามแต้ม
ไหล
เบิ่งกันอีกพี่น้อง เบิ่งกันอีก ลงมาอีกแล้วครับผม อื้อหือ บิ๊กไซส์ครับผม บิ๊กไซส์
ตัวเดียวเนาะ
หนึ่งแต้มครับผม บิ๊กไซส์ โอ้โห นี่ สวยงามครับผม อ่ะ อีกหลังครับผม เบิ่งกันครับผม ตัวนี้ก็ไซส์สวยแน่จังหน่อยอยู่ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับผม โอเคครับผม สวยงามครับ บิ๊กไซส์ อ่ะ อีกหลังครับผม อ่ะ มาเบิ่งกันอีกพี่น้อง มาเบิ่ง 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 เอ้า บิ๊กไซส์ บิ๊กไซส์ สองแต้มครับผม เบิ่งเอา โอ้โห หมานครับผม เช้านี่ หมาน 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 พี่น้อง หมาน สุดยอดเลย เบิ่งเอา อ่ะ กะฮอดเฮือนฮอดซานแล้วพี่น้อง เทละ หลังนี่กะปูพี่น้อง หลังนี่กะปู หลังนี่กะปู อ่ะ จั่งใดกะฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ่าวโจ้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาให้พี่ให้น้องเฮาชมกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มื้อนี้หมานแฮง บิ๊กไซส์หลายตัวอยู่พี่น้อง อ่ะ ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม